เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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 
Four, three, two, one, zero.
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนากรกฎนั้นนะครับ เปิดมาวันจันทร์ไม่ค่อยแฮปปี้นัก เรื่องความรักอาจจะมีเรื่องขุ่นๆกันตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา พอมาเข้าวันจันทร์ปั๊บมันยังตก ตะกอนความรู้สึกที่ไม่ค่อยพึงพอใจอยู่ เป็นไปได้ว่าวันจันทร์อาจจะมีการทะเลาะกับแฟนสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือเรื่องความรักทำให้คุณหงุดหงิดไม่พึงพอใจ นะครับ พอมาถึงวันอังคารและวันพุธนะครับ ก็เริ่มค่อยๆคลายไป มันจะมาจุกจิกอยู่แล้วจะทำงานยังไงล่ะ ถูกไหม นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พุธที่ ยี่สิบแปด งานก็ดำเนินไป แต่มันค่อยๆไปนะครับ ไปอย่างช้าๆอืดๆบ้าง แต่ก็ช่างมันเถอะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวลัคนากรกฎนั้นดาวนะครับ ดาวอังคารเดินเป็นวินาศอยู่ ส่วนดาวเอ่อดาวอาทิตย์นะครับ ไปลอยอยู่ในภพกลางฟ้า ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน สิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นก็คือการเงินยังดีอยู่ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะครับ ในโยกเกณฑ์ของดวงดาวที่เดินตรงนี้ว่าการเงินของชาวลัคนากรกฎนั้นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเดินไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นหมายความว่าดาวเจ้าเรือนการเงินคือกระดุมพระไปเป็นลาภะ เออโทษนะครับ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่กับดาวลาภะอยู่กับดาวศุกร์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎ นั่นก็เท่ากับว่า ถ้าคุณจะติดต่อเจรจาใดๆก็ตามในเรื่องของการเงินนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแทบจะทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีครับ ชาวลัคนากรกฎนะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งส่งผลดีกับชะตาของคุณนั่นก็คือดาวพุธที่เพิ่งขยับย้ายมา พุธมาอยู่ในเรือนลาภะ พูดดีก็เป็นสีแก่ปากโชคลาภเข้าด้วย ถ้าเลือกคำพูดผิด จังหวะเวลาผิด หรือว่าไปพูดอะไรก็ตามนะครับ โดยขาดสติหรือว่าขาดการยั้งคิด ก็ทำให้ขัดลาภได้เหมือนกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ล่ะ เพราะดาวพุธเองก็ไปอยู่กับดาวราหู ซึ่งพุธกับราหูนี่แม่งไม่ค่อยถูกกันหรอกครับ นะครับ แต่มันไปอยู่ในภพลาภะไง ผมถึงบอกว่าให้คุณเลือกใช้คำพูด เลือกที่จะสื่อสารกับคน เลือกที่จะพูดอะไรก็ตามที่มันไม่ทำให้ตัวเองติดลบนะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นพอผ่านมาถึงวันวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์ก็จะเป็นวันที่คุณยังจะมีการติดต่อหรือดีลงานอยู่จะเป็นการติดต่อหรือดีลในลักษณะที่คุณเองนั้นแฮปปี้กับมัน ส่วนในช่วงวันอาทิตย์นั้นคุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของบริวารหรือลูกน้องเล็กน้อยอะไรที่ต้องอาศัยบริวารนะครับวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดเข้ามาบ้าง ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎแบบนี้ว่า นะครับในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งความสับสน ไม่มั่นใจกังวลใจ ชาวลัคนาราศีกรกฎหลายท่านนะครับมีความไม่ค่อยมั่นใจในความรักที่เป็นอยู่และสัปดาห์หน้าเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดและจุกจิกแม่งขึ้นมาเฉยๆคนรักหรือคู่ครองเราอาจจะแสดงตอบอะไรกลับมาบางอย่างในลักษณะที่ทำให้เราเองนั้นไม่ค่อยวางใจไม่ค่อยไว้ใจ มันก็จึงทำให้เราหงุดหงิดใจอยู่บ้างในสัปดาห์หน้านี้ ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้นะครับพยายามอย่าไปมีโทสะอะไรกับเรื่องความรักจนทำให้เสียงงเสียงานนะก็ขอให้ชาวลัคนากรกฎทุกท่านโชคดีสวัสดี ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล